สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการทำคลิกเสียง รอกRyobiนะครับ รอกRyobiอันนี้เดิมๆอันนี้แต่งแล้ว อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี คลิกเสียง ชุดเสียง หมาป่าหรือรอกอะไรก็ได้นะครับแล้วก็จะมีน็อตมาให้ แล้วก็มีน็อตปุ๊บแล้วก็หาซื้อดอกที่เท่ากับขนาดน็อตนะครับเพื่อจะทำการเจาะ โอเคครับนี่ทำการเจาะปุ๊บ สมมติเรามีครบแล้วมีสว่าน ลูกหนูไว้เจียแผ่นเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าทำไมต้องเจีย ก็เริ่มเจาะกันเลย เราก็ ถอดชุดเสียงเดิมออกปุ๊บ ทำการวางชุดเสียง ทำการวางชุดเสียง ให้อยู่ในระดับเดิม ให้อยู่ในระดับเดิมแล้วก็วาง นี่นะครับวางแล้วเราก็มาร์คว่าเราจะเจาะตรงไหน ให้อยู่ในแนวเดิมหรือใกล้เคียงนะครับประมาณนี้เราก็มาร์คแล้วเราก็เจาะ อันนี้เป็นที่ผมเจาะไว้แล้วนะครับแล้วผมยึดน็อต กัน โอเคครับพอยึดน็อตเสร็จเรียบร้อยมันก็จะอยู่ลักษณะนี้ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นตอเบอร์เบอร์ 2000 นะครับ อันนี้ชุดเสียงเดิมๆนะครับ ที่เราได้มาเมื่อกี้เราเจาะไว้แล้วแล้วเราก็มาใส่ เราก็มาลอง มันอันนี้ไม่ติดนะครับไม่ติดเราก็เอาครีม ตัด ส่วนน้ามือใหม่ที่ยัง น้ามือใหม่ที่ เละกะไม่ค่อยถูก ปุ๊บถอดชุดตัวนี้มาออกมาหมดเลย ชุดเฟืองออกมานะครับแล้วก็วางไว้ แล้วก็เอานี้ใส่ย้อนกลับไป ปุ๊บแล้วเราก็เอาจาน รองกับเฟืองใส่ไว้เหมือนเดิม เราก็จะเห็น ว่า คลิกเสียงมันตรงกับแผ่นเสียงที่เราเจาะไหมเราก็ค่อยปรับเอา ครีมปรับ ค่อยลง เนี่ยพอได้ปุ๊บเราก็ค่อย มันเริ่มแตะแล้ว เราค่อยไล่ไปเรื่อยๆให้มัน พอดี โอเคครับพอดีปุ๊บเราก็กลับ แล้วก็กลับไว้เหมือนเดิม ใส่ไว้เหมือนเดิมปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ลอง นี่ครับ ลั่นเหมือนกันนะแต่ก็ออกจะแข็งๆหน่อย แต่ก็มี แข็งๆหน่อยปึ๊บ แต่มีปัญหาตรงนี้ เบอร์ 2000 นะครับจะมีปัญหาตรงนี้ หมุนไป ลง จะมีจังหวะชักที่ติด ผม จังหวะชักลงตัวนั้นจะไปขัด เราก็เลยต้องเจียคลิกเสียงให้บางลง บางลงแค่ไหนเดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวเทียบให้ดู นี่ครับ อันนี้ที่ผมเจียแล้ว ก็จะบางประมาณนี้ อันนี้ที่ยังไม่เจีย เดิมๆ อันนี้เป็นกล้องหน้านะครับ ผม ไม่รู้ว่ามันกลับไม่ได้ โฟกัสไม่ได้ แป๊บนึงนะครับ โอเค อันนี้เจียแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เจีย เนี่ยครับ ประมาณนี้ ออกครึ่งหนึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่ง ครับ เดี๋ยวเรามาลองดู โอเคครับ เรียบร้อย แล้วก็ลองเหมือนเดิม แต่อันนี้ผมดัดไปแล้วครับ นี่ครับ เสียงใสๆ สปริงเดิมมันจะแข็งหน่อย พอเราเจียลงปุ๊บ มันก็จะบางลง มันก็จะอ่อนขึ้นมานิดนึง ทำให้เสียงเพราะขึ้น เรามาจะดูว่าติดกันหรือเปล่า ไม่ติดแล้วครับ ชักขึ้นสุดลงสุด ปิดเบรกแน่น ก็ไม่ติดเท่าไหร่ หายครับ ผมมาหายเจียให้บางลง โอเคครับ แต่เบอร์ 3,000 อันนี้เบอร์ 2,000 เบอร์ 3,000 เนี่ยครับ เบอร์ 3,000 อันนี้เสียงเดิม เบอร์ 3,000 ที่จริงใส่เดิมๆเลยก็ได้ครับ แต่มันจะแข็ง ผมก็เลยเจียออกครึ่งหนึ่ง เรามาดูฟังเสียงกัน เบอร์ 3,000 ไม่มีปัญหาครับ ขึ้นสุดลงสุด นี่ครับ เสียงเพราะๆ ไม่แข็งไม่อ่อน โอเคครับ ถ้าเจียออกครึ่งหนึ่งแจ่มเลย ก็มีอะไรอีกไหมครับ แล้วก็อีกรุ่นทำได้ทุกรุ่นนะครับ นี่ครับ ลั่นเลย อันนี้ก็เจียออกครึ่งหนึ่ง ตอนแรกมันแข็งเกิน ก็เลยเจียออกครึ่งหนึ่ง ลั่นๆเลยครับ ตัวนี้ ต้องขอบคุณพี่ในกลุ่มนะครับ ที่ไว้ใจให้ผมเอาลอกมาทำ <laughs> ตอนแรกก็ทำแค่ใช้ของตัวเองนะครับ คราวนี้พี่เขาอยากได้ก็เลยจัดให้ ลองผิดลองถูกอยู่หลายวัน นี่ครับ ลั่นทุกตัว อันนี้เสียงเดิม โอเคครับ มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ครับ พร้อมให้คำปรึกษา ขอบคุณครับ